มาเที่ยวห้างที่ใหญ่มาก เดี๋ยวเพื่อให้เป็นไม่เป็นการเสียนาฬิกา แล้วมันกลับตรงไหนวะ กลับกล้อง นี่ห้างใหญ่มากนะคะ ดูกระเป๋าดิ กระเป๋า โอเค โอเค อ๋อ โอเค ไป นี่ อ่า ขนม ขนมนมเนยนะคะ มา เราก็จะเดินไปด้วยกัน ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะคะว่า จะ เพราะไม่เคยเข้ามาสาขานี้มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่มาสาขานี้ อาจจะเสียงดังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มานะคะ ไม่ได้เอาไมค์มา จะมาดูเครื่องสำอางอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ เออ มันเป็นห้างใหญ่จริงๆ แล้วหาของไม่เจอ อันนี้เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะ นะ พาเดินดู เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ตรงไหน เราจะมาดูเครื่องสำอางว่า เออ เราสวยแบบเครื่องสำอาง ไม่ต้องแพงได้ไหม โอ้ รองเท้า นี่รองเท้า บูท แต่เราชอบรองเท้าผ้าใบ ว้าว สีรองเท้าเลิศมาก สีสุดยอด สิบสี่ เหรียญเอง อุ้ย แต่แข็งว่ะ แต่สีมันได้อะ ได้ แต่พื้นมันไม่นุ่ม แต่ว่าสีไม่สวย เราชอบสีแป้นๆ เราชอบสีแรดๆ นะคะ ไป ปกติใส่รองเท้าไนกี้นะคะ ให้ตายเถอะ เราหา เราหาล็อกเครื่องสำอางไม่เจออยู่ตรงไหน
Started today. Track your gifts and make returns hassle-free. Visit walmart dot com slash baby registry for all the details and to create your registry.
ชิว ดิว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 
Baby Days, only at Walmart.
ไม่เคยมาห้าง นี้มาก่อนนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะ
Returns and most marketplace items. Terms
เป็นครั้งแรกในการมาเดินห้างเนาะ ปกติไม่ค่อยชอบเดินห้างนะ เพราะว่า เสียเวลา <chuckles> เออ มีแต่ส่วนใหญ่อยากได้อะไรก็จะออร์เดอร์ออนไลน์นะ แต่ทีนี้มีนาฬิกา แต่ทีนี้ เราไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรไง เราก็เลยพามาเดิน เดินดู อันนี้เป็นจิวเวลรี่ สวยดีนะ น่ารักดี เออ อันนี้สไตล์เรา สไตล์เราต้องแบบนี้ อันนี้คือสไตล์เรา อืม อันนี้เป็นสไตล์เรา โอ้โฮ มีมงกุฎเสียด้วย อืม สวยดีนะ แต่แพ้งแพงอะ อ๋อ อันนี้หวานแหวว หวานแหววเกิน ไม่เอา นาฬิกาค่ะ ให้ตายเถอะ คือเราไม่ค่อย ช อะไรเนี่ย นี่คืออะไร แก้ว เครื่องปั่น กระบอก กระบอกน้ำ อุ๊ย ชอบนะเนี่ย คือจะมีหลายใบแล้วไอ้พวกกระบอกน้งกระบอกน้ำเนี่ย มีเยอะมาก นี่ อย่างเรามันต้องรุ่นนี้ นี่ สาม ลิตร กินวันหนึ่ง เนี่ย <chuckles> กินวันหนึ่ง สาม ลิตร แก้ว <tsk> นี่คือ คือถ้ามาห้างอะ มาเดินห้างก็จะประมาณว่ามา มา section อย่างงี้แหละ เครื่องครัวของกิน เออ อันเนี้ยเป็นหลักเลย เพราะว่า ปกติแล้วอะไม่ค่อยชอบช็อปปิง เอาจริง อันนี้ cutting board นี่ cutting board โอ้ บาย สวัสดีทุกคนนะคะ หม้อ เท่าไหร่ หม้อชุดเท่าไหร่ ไม่กี่บาท สิบแปด ชิ้น สี่สิบห้า เหรียญ โอ้ ก็ไม่แพง สี่สิบห้า เหรียญไม่แพง อันนี้เป็น Air Fryer ชนิดมินินะ Air Fryer mini อืม มีใคร ไม่แพงนะคะ ไม่แพง ห้างนี้ไม่แพง เออ ห้างนี้ของกินของใช้ไม่แพง ก็ประมาณว่าสามารถซื้อได้ จับต้องได้ใดๆ Oh sorry Oh baby อันนี้ชุดกาแฟนะคะ เครื่องทำกาแฟ อันนี้เป็น Tupperware เออ ปิดฝาได้ใดๆ สี่เหรียญ เออ อันนี้ถูกนะ สี่เหรียญ My heart baby อันนี้ชุดกาแฟนะคะ เครื่องทำกาแฟ อันนี้เป็น Tupperware เออ ปิดฝาได้ใดๆ สี่เหรียญ เออ อันนี้ถูกนะ สี่เหรียญ My heart baby My heart baby เอาไปใส่แป้งไอ้นี่ เอาไปใส่แป้ง มันจะหกไหมวะ ไม่ตาย เออ เอาไปใส่ เอาไปใส่แป้งข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อสามสี ข้าวเกรียบปากหม้อสามสีเนาะ เออ ก็มีสีขาว สีเขียว แล้วก็สีฟ้า โอเค เอาไปสามอัน เออ สวย อืม โอเค พอได้ โอเค ไปสามอัน อันนี้ไมโครเวฟ Storage Home เบเกอรี่ มาดูกล่อง ดูกล่องเค้ก ค่ะ อืม อืม อันนี้ อืม หากล่องเค้ก ไม่มี หา cooler ไม่มี How much สิบสี่เหรียญ Black outdoor chair เออ โอเค Outdoor chair แปดเหรียญ โอ้ เราต้องแบบนี้ แบบเหล็กแบบนี้ เท่าไหร่วะ ร้อยกว่าเหรียญ โอ้โฮ อยากได้จังเลยอะ Cooler ไม่มีอะ เฮ้ย อันนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย ที่ทำน้ำแข็ง อืม ซื้อก็เอา เปล่า
Don't play with me.